ช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับที่ถนนเจริญราษฎร์ตำบลวัดเกตเมืองเชียงใหม่หน้าโบสถ์คริสตจักรที่หนึ่ง กลุ่มเครือข่ายเชียงใหม่เพื่อการปฏิรูปกว่าร้อยคน รวมตัวแสดงจุดยืน ปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งยืนเป่านกหวีดและโบกธงชาติ ที่บริเวณถนนริมแม่น้ำปิง แจกใบชวนเชิญให้ร่วมกันแสดงพลัง กันบริเวณถนนกับรถที่สัญจรไปมา ก็มีผู้ใช้รถชดใช้ถนนเปิดกระจกรับใบปลิวนะครับ ระหว่างที่ผู้ชุมนุม รวมตัวกันก่อนจะออกเดินทางไปตามถนนท่าแพและไปรวมตัวกันที่บริเวณอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ปรากฏว่ามีกลุ่มแดงอิสระจำนวนหนึ่งมายืนบริเวณสะพานนวรัตน์ ด้านทิศตะวันตกหน้าจวนผู้ว่า มีตำรวจเข้ามาดูแลความปลอดภัย กลุ่มแดงอิสระยืนยันว่าจะไม่ให้กลุ่ม อ่า
เครือข่ายเชียงใหม่เพื่อการปฏิรูปผ่านไปเด็ดขาดนะคะ ทางกลุ่มเครือข่ายปฏิรูปเชียงใหม่เพื่อการปฏิรูปก็เลยเปลี่ยนเส้นทางไปใช้เส้นทางสะพานนครพิงค์แทนค่ะพอกลุ่มคนเสื้อแดงทราบก็เลยเปลี่ยนแผนแยกย้ายไปดักรอขบวนเคลื่อนผ่านตามจุดต่างๆโดยที่บริเวณซอยต้นโพหลังวัดชัยศรีภูมิกลุ่มคนเสื้อแดงจำนวนมากมาดักรอค่ะเมื่อขบวนของเครือข่ายเชียงใหม่เพื่อการปฏิรูปเคลื่อนผ่านกลุ่มคนเสื้อแดงก็ใช้ขวดน้ำกับหินรวมไปถึงกระถางต้นไม้จำนวนมากขว้างปาใส่รถนะคะ ก็มีสมาชิกของเครือข่ายเชียงใหม่เพื่อการปฏิรูปนั่งมาด้วยที่หลังรถก็ได้รับบาดเจ็บกันไปบางส่วนรถก็เสียหายไปหลายคันค่ะ จากนั้นก็เลยมีการย้ายกันไปรวมตัว ตามถนนช้างเผือกมุ่งหน้าสู่ถนนโชตนาก่อนจะแยกย้ายกันกลับไปที่บริเวณสวนหลวงรเก้านะคะ
อย่างที่บอกเลยนะครับเหตุการณ์นี้นะครับนักข่าวรายงานเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยนะครับคนเสื้อแดงอิสระที่ไม่พอใจความเคลื่อนไหวของกลุ่มเชียงใหม่เพื่อการปฏิรูปซึ่งมีแนวทางของกปปสเนี่ยนะครับ ก็มีการออกมาขับไล่เกิดการเผชิญหน้าขว้างปาขวดน้ำด่าทอกันตามเส้นทาง เป็นต่อต้านกลุ่มกปปสเชียงใหม่นะครับ ที่นำโดยคุณอภิชาติอินสอนนะฮะ อันนี้กลุ่มกปปสที่เชียงใหม่ ช่วงหนึ่งเนี่ยนะครับน้องไบร์ทมีการประทะกันนะครับกลุ่มกปปสเชียงใหม่สองคนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านในเส้นทาง
ขี่มอเตอร์ไซค์
ทำให้เสื้อแดงเข้าไปกระชากตัวและทำร้ายด้วยไม้และก้อนหิน
ตำรวจก็เลยต้องเข้าไปสกัดแล้วก็เอาตัวออกนอกพื้นที่เพื่อความปลอดภัยนะคะเบื้องต้นก็พบว่าได้รับบาดเจ็บกันเล็กน้อยค่ะ จากการตรวจสอบกระเป๋าของคนเจ็บพบธงชาติแล้วก็นกหวีดสัญลักษณ์ของกลุ่มกปปสด้วยนะคะ หลังเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายมีการกระจายกำลังไปตรวจสอบบุคคลกลุ่มกปปส.เชียงใหม่ที่กำหนดการเดิมเนี่ยจะมาแสดงจุดยืนแล้วก็รวมตัวกันที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ก็หลังจากไม่พบการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงก็เลยมีการย้ายมวลชนเดินทางมายังหอศิลป์เชียงใหม่พื้นที่เดิมของการนัดชุมนุมของกปปส.จนกระทั่งกปปส.เชียงใหม่ยกเลิกการทำกิจกรรมไปเพื่อความปลอดภัยนะคะ
นี่ที่เชียงใหม่นะครับ